ช่อม่วงแห่งความรักของแม่ครัวน้อยณหมู่บ้านกลิ่นมะลิ มีแม่ครัวน้อยชื่อม่วงจิ๋วที่ใฝ่ฝันจะทำขนมไทยให้สวยงามและอร่อยที่สุดในงานประจำปีวันหนึ่ง เธอได้พบตำราเก่าที่มีข้อความว่าผู้ใดสร้าง ช่อม่วงแห่งความรัก ได้สำเร็จจะทำให้ผู้คนยิ้มและหัวใจอบอุ่นม่วงจิ๋วจึงเริ่มภารกิจของเธอตำราแห่งดอกไม้ ม่วงจิ๋วเปิดตู้ไม้เก่า เจอสมุดปกสีครามจางๆ พร้อมข้อความว่าผู้ใดสร้างช่อม่วงแห่งรัก จะทำให้ผู้คนยิ้มได้ด้วยใจจริงม่วงจิ๋วรู้ทันทีว่านี่คือภารกิจของเธอ การสร้างขนมที่ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่อบอุ่นหัวใจ เคล็ดลับแห่งไส้เค็ม ม่วงจิ๋วสับหมู คลุกเครื่องหอมแดง ผัดบนเตาเล็กกลางครัวไหม พร้อมเสียงซ่าเบาๆไส้ของช่อม่วงต้องไม่หวานเกิน ไม่เค็มไป แต่ต้องมีรสกลมกล่อมที่ใครได้ชิมจะยิ้ม ขอฝากรสชาติไว้ในใจทุกคนด้วยนะ แป้งสีม่วงจากธรรมชาติ น้ำอัญชันหยดลงในชามแป้ง สีม่วงใสแผ่ขยายอย่างสวยงาม เธอเลือกใช้ดอกอัญชันจากสวนหลังบ้าน เพราะต้องการให้ช่อม่วงของเธอ งดงามแบบธรรมชาติ ม่วงนี้ไม่ใช่แค่สี แต่มันคือหัวใจของฉันเลยล่ะ ปั้นด้วยใจ ม่วงจิ๋วใช้ปลายนิ้วแตะเบาเคาะเพื่อแต่งกลีบแต่ละกลีบอย่างประณีต เสียงนึ่งกระทะเริ่มดังขึ้นเบาๆแม้มือจะเลอะ แม้ต้องปั้นหลายสิบดอก แต่ม่วงจิ๋วไม่เคยหยุด เพราะเธอรู้ว่ากลีบทุกกลีบคือความตั้งใจ ช่อม่วงแห่งรอยยิ้ม ช่อม่วงสีม่วงอ่อนถูกวางเรียงอย่างงดงามบนจาน เด็กๆและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาชิมแล้วแสดงสีหน้ามีความสุขรสชาติของความรัก ไม่ต้องใช้คำพูด แค่ได้เห็นรอยยิ้ม ก็รู้ว่าหัวใจของขนมช่อม่วงนั้นถึงแล้วม่วงจิ๋ว เจ้าทำให้ช่อม่วงกลายเป็นขนมแห่งความสุขจริงๆ